สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราจะมาปล่อยลูกเต่าค่ะ ลูกเต่าที่ไปติด รอบของชาวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเอามาปล่อย ไว้ข้างๆลำธารนะคะ ลำธารนี้ก็จะไหลออกไปทุ่งนาหรือว่าอาจจะเป็นแม่น้ำใหญ่ เดี๋ยวให้น้องเต่าเขาก็เลือกเอาเองแล้วกัน น่าจะรอดนะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรรบกวน ก็ไม่มีสารเคมีด้วย เดี๋ยวให้ดูน้องเต่ากันนะคะ นี่ไหน โจโจ้ โจโจ้ดูน้องเต่า สองตัวน่ารักนะคะ เขาคงจะอายุยืนแหละ คงอยู่ได้อีกหลายร้อยปี เดี๋ยวเราเตรียมปล่อยเลยนะคะ ยังไม่ปล่อยเต่าเลยปล่อยหมาไปแล้วนู่นนะ ลงเล่นน้ำแล้วโจ้โจ้ไม่เข้าไปลูก เดี๋ยวเราจะลงไปปล่อยเลย อันนี้มีลูกปูด้วยนะ นี่ดูดูก่อน เห็นลูกปูไหม มีลูกปูด้วยนะคะ